ถึงแล้วครับ
วันนี้เราเดินทางโดยรถมอเตอร์ไซค์นะครับท่านผู้ชมครับ เราจะใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็เดินทางจากบ้านประมาณ 11 นาฬิกาครับท่านผู้ชมครับ ยังไงก็ติดตามกับบรรยากาศดีๆกับการเที่ยว ที่วัดบูรพาราม ของเราได้นะครับ ออกเดินทางได้ มีเสียงหมาเห่าข้างบ้านด้วย เราจะใช้เวลาประมาณสัก น่าจะถึงประมาณ 10 นาทีนะเจอกันเดี๋ยวเจอกันนะครับท่านผู้ชมครับ เรากำลังเดินทางอยู่นะครับ
ถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับ วัดบูรพาราม นี่เนี่ย มุมสวยครับ โบสถ์ยังงามครับท่านผู้ชมครับ เราไปดูที่ไหนดีก่อนครับท่านผู้ชม เราไปดูโบสถ์ก่อนเลยฮะ วัดบูรพาราม เราก็เข้ามาแล้วนะ นี่ สวยงามครับ
เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระนะครับผู้ชมครับ ช่วงนี้ผมมานั่งอยู่ประมาณเกือบ 20 นาทีนะฮะแล้วเดี๋ยวจะไปต่อนะท่านผู้ชมครับ
นี่นะบรรยากาศนะนี่โบสถ์นะ นี่เราจะออกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ทางออกนะทางออกนี่ครับ เดี๋ยวมาจะดู พิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วเราก็เข้ามานะครับนี่เป็นพิพิธภัณฑ์นะ พิพิธภัณฑ์ หลวงปู่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่อันนี้ไปไหว้สักหน่อยหนึ่งนะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้นะครับ ตรงทางประตูทางเข้านะครับ นี่หลวงปู่ครับ เดี๋ยวมาดู พิพิธภัณฑ์นะครับ ให้ไปเดินดูแป๊บหนึ่งเนาะท่านผู้ชมครับเผื่อหลายๆท่าน ผมให้ดูครับ รูปเหมือนเนาะ ดูนี่ครับ มีแว่นตาด้วย โอ้มีฟันปลอมด้วย
บริเวณนี้ก็ เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับเดี๋ยวเราก็จะออกไปนะครับ ก็ไปด
เราออกูมานะครับท่านผู้ชมครับ
ฝั่งด้านนู้นนะครับ
ไปก็ น่าจะเป็น
น่าจะเป็น พิพิธภัณฑ์เช่นกันครับ
อัฐินะครับของพระอาจารย์หลายท่านนะ
เป็น พระบรม สารีริกธาตุ
ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ว่ามาวัดบูรพารามไหม วัดบูรพารามไหมมาถ่ายคลิป
โทรศัพท์เข้ามาพอดีเลยฮะท่านผู้ชมนะฮะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศนะเที่ยวแบบ สดๆ
แล้วเราก็ลง นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ทางลงครับ ไปไหว้หลวงพ่อพระชีนะครับท่านผู้ชมครับ จะอยู่ด้านโน้นนะเดินไปนิดหนึ่งก็จะถึงครับ ก็จะไม่ไหว้พระตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นทางขึ้นทางนี้นะครับ แล้วก็เดินทางกลับนะท่านผู้ชมครับ เราก็เดินทางกลับนะท่านผู้ชมครับผมมารถมอเตอร์ไซค์นะ วันนี้ก็ถือว่า พาคุณมา เที่ยววัดบูรพารามนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมนะฮะเจอกันใหม่ครับ วัดที่หลายๆคนอยากไปนะฮะกับบรรยากาศดีๆต้อนรับคุณกันด้วยกับ ช่องวรพล ดัชถุยาวัตรขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ